สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่เจ็ดร้อยสิบกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับผมรับชมแล้วสนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการนะครับผมก็จะเรียงตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ ยี่สิบสาม ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมเราก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดปีศูนย์ห้าวัดช้างให้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมมาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดปีศูนย์ห้าหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมองค์นี้เลยนะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูลองชมผิวองค์นี้กันดูได้นะครับพี่ๆ ถ้าได้สนใจนะครับผมหรือว่าถูกใจก็รีบติดต่อนะครับผมรีบสอบถามนะครับ เข้ามานะครับผมพูดคุยนะครับผมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สองนะครับพี่ๆรายการนี้ก็นะครับผมจะเป็นนะครับสำหรับรายการที่สองหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขสองนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเอ่อเป็นน่าจะเป็นพระยอดขุนพลนะครับพี่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้เลยนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผม เป็นพระนะครับผมเนื้อชินนะครับพี่เนื้อโลหะนะครับผมไม่ใช่เนื้อผงนะครับ องค์นี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นเนื้อชินเงินนะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผม รายการที่สองนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสภาพผิวองค์พระนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับพี่ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมรายการถัดมาครับเป็นรายการหมายเลขที่สามนะครับอันนี้เป็น พระผงนะครับผม กลมใหญ่นะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระเนื้อผงนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการที่สามนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยัน ยันห้านะครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับผม ดูแบบนี้ก็ชัดแล้วนะครับพี่ๆถ้าหากท่านใดยังดูไม่ชัดก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพกันได้นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับ พระกริ่งนะครับพี่น่าจะเป็นพระกริ่งนะครับผมรายการนี้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพระขันนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะมีเป็น น่าจะเป็นสายสิญจน์หรือว่าเป็นผ้านี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขสี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ สวยมากนะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็นยันแบบนี้ด้วยนะครับผมพระกริ่งนะครับแล้วก็เป็นพระขันนะครับผมอยู่ในกรอบเดียวกันเลยนะครับพี่เปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ห้านะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมอ่าเป็นมีดหมอนะครับพี่นี่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับผม สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านนอกก็จะมีเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมปากกาหมอนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับตรงนี้จะเป็นหมายเลขสามนะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพร้อมกันเลยนะครับผมอันนี้ด้านในก็จะสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมรายการที่ห้าใน อี พี นี้นะครับพี่ๆเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้แบบชัดๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับเป็นหมายเลขห้านะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็รีบสอบถามรีบโทรเข้ามากันได้นะครับผมไม่ควรรอช้านะครับ นี่นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่หกนะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับพี่อันนี้ผมได้รับมาพร้อมกับการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมตอนที่ผมเช่าจากเจ้าของเดิมมานะครับ นี่นะครับแต่แกก็แบ่งปันให้ผมนะครับผมผมก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมพร้อมกันแบบนี้นะครับเปิดให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับพระพุทธโสธรนะครับนี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่หกนะครับผมเปิดให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับพี่ๆ มีให้รับชมนะครับผมสำหรับรูปภาพเพิ่มเติมทุกองค์นะครับ ทุกองค์ผมจะมีรูปภาพเพิ่มเติมไว้ให้นะครับพี่ๆสามารถติดต่อสอบถามนะครับ โทรนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมองค์นี้นะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูกันได้นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการนี้ก็ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขแปดนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับพี่ๆนี่นะครับรูปหล่อเก่านะครับผมหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสภาพผิวองค์พระนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพก็ติดต่อมาได้นะครับผม นี่นะครับผมหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ น่าจะใช่นะครับพี่ๆนี่นะครับถ้าผมสังเกตไม่ผิดนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมสมเด็จโตนะครับพี่ๆรายการที่เก้านะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมนี่เป็นหล่อเก่าเลยนะครับพี่ๆรายการที่เก้านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพก็สอบถามมากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้แบบชัดๆเลยนะครับพี่ๆแต่ก็จะน่าจะชัดไม่เท่ากับลงกล้องแบบนี้นะครับผมลงกล้องแบบนี้จะชัดกว่านะครับ นี่นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่เก้านะครับ ใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยนะครับผมถ้าหากว่าสนใจรายการไหนนะครับสอบถามมากันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบนะครับเป็นชินราชนะครับผมใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับสำหรับพระชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงรายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระกรุนะครับพี่ลองดูผิวกันได้นะครับผมเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อชินเก่านะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคา สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบเอ็ดนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบเอ็ดเนี่ย อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมเป็นเนื้อลงยานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมเนื้อลงยานะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูสภาพผิวองค์พระกันได้นะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบสองนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับอยู่ด้านในนะครับคือผมได้มาพร้อมซองแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ซองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับด้านในนี้ก็จะมีเป็นตะกรุดนะครับผมแล้วก็เป็นรูปภาพเก่านะครับ ตะกรุดทั้งหมดห้าดอกนะครับด้านหลังก็จะมีเป็น ผ้าจีวรนะครับผมตรงนี้แล้วก็จะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นเรียกว่าไม้อะไรนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพืชมงคลนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับพี่รายการที่สิบสามนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับเป็นรูปภาพเก่านะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ จะอยู่ในเลี่ยม เก่าๆแล้วก็เลี่ยมทับไปในเลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมพลาสติกทับไปนะครับ นี่นะครับนี่เป็นด้านหลังนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่ สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสี่นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นพระผงของขวัญสององค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับผมสองรายการนี้นะครับเป็นคู่กันเลยนะครับผมพระผงของขวัญนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่สิบสี่นี้จะมีสององค์นะครับพี่ราคานี้จะได้ทั้งสององค์เลยนะครับอันนี้เป็นองค์แรกใน อี พี นี้นะครับผม ในหมายเลขที่สิบสี่นะครับเป็นองค์แรกนะครับถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับพี่นี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ พระผงของขวัญนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพหุรมานนะครับพี่ๆอันนี้เป็นกล่องเขียวนะครับ นี่นะครับด้านในก็จะเป็นเนื้อ นี่นะครับ เนื้อฝาบาทนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบห้านะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับถ้าหากท่านใดสนใจคู่กันกับอีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมนี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมต่อโค้ดตรงฝั่งนี้นะครับพี่ๆ นี่นะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับผมทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกนะครับเมื่อกี้องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมรายการถัดมาเป็นหมายเลขสิบหกนะครับนี่เป็นกล่องแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจคู่กันกับหมายเลขสิบห้าผมให้ที่สององค์แปดร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับผม ถ้าใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมรูปภาพมีให้รับชมนะครับ อันนี้จะต่อโค้ดฝั่งนี้นะครับผมเมื่อกี้อีกองค์หนึ่งจะต่อโค้ดด้านขวานะครับ นี่นะครับแล้วก็โค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ องค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหากสนใจคู่กันก็แปดร้อยบาทนะครับผมสอบถามมาได้เลยนะครับพี่ๆรูปภาพก็มีให้รับชมนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับพี่รายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระกริ่งหมายเลขนี้นะครับเป็นพระกริ่งปวเรศนะครับผม รายการนี้นะครับผมแบ่งให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ อันนี้เป็นฐานนูนนะครับผมไม่ได้เป็นฐานเรียบนะครับผมพระกิ่งรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่สิบแปดนะครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมท่านใดนะครับผมสนใจหลากหลายรายการก็พูดคุยราคากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมวันนี้เป็นนี่นะครับ รายการนี้ก็ผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม ลองดูกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมอยู่ในเรียบสวยๆแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับหมายเลขที่ยี่สิบใน อี พี นี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับรายการนี้ก็ ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับเสมานะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ วัดหนองโพนะครับผม สภาพผิวก็แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับพี่ สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่ก็จะมีคราบความเก่าความเดิมนะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับ เปิดให้ในราคา สี่ร้อย บาทนะครับผมท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไปให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมขออนุญาตเน้นย้ำกันอีกสักครั้งนะครับผมกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับจะทักเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมชมให้ชอบใจชมให้ถูกใจนะครับจดเป็นหมายเลของค์พระแล้วก็หมายเลข อี พี ไว้ด้วยนะครับพี่ ก็นะครับผมผมจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับสวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ